โดนตีแน่ เก้าสุภัสสรานุ่งบิกินี่อวดอึ๋มแซ่บไม่แผ่ว เรียกว่าใช้เวลาว่างในช่วงซัมเมอร์ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักแสดงสาวเก้าสุภัสสรา ที่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลรับลมชิลๆ ซึ่งไปทะเลทั้งทีสาวเก้าก็ไม่พลาดคว้าชุดว่ายน้ำหลากหลายสไตล์ไปด้วย โดยก่อนหน้านี้ทำเอาไอจีลุกเป็นไฟมาแล้วค่ะ โดยเจ้าตัวฟาดลุควันพีซสีสันสดใสสุดแซ่บยืนเล่นบอลชิลๆ ล่าสุดเสิร์ฟความเผ็ดต่อไม่แผ่ว เมื่อเจ้าตัวนุ่งบิกินี่สีเหลือง นั่งรับลมชิลๆ อวดอกอึมล้นทะลัก โชว์บอดี้สัดส่วนสุดเป๊ะ หน้าท้องแบนราบ ผิวขาวนวลเนียนออร่าสว่าง บอกเลยนะคะว่าแซ่บพริกเรียกพี่กันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ไม่ต่างรอช้า รีบเข้ามาขย่มยอดไลค์ให้สาวเก้ารัวๆ